ปีไปลูกปะ
แม่พาส่งเข้าไหนอะ
ตรง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนู้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมา เราไม่ได้เข้าห้องไปจัดงาน ใช่จ้ะ ไปลูกไป เดินเดินเดินไม่ต้องแวะทุกห้อง เดินแบบเสร็จแล้ว พี่ปีเก่งมากลูก เดินเยอะๆเดินเยอะๆกดปุ่มกดปุ่ม แต่ขึ้นลิฟต์กันขึ้นลิฟต์กันแตมแตมแตม แตม แตมไม่เห่าไปลูกเข้าลิฟต์ ไป ไปเข้าไปเข้าไปเข้าลิฟต์ ปีเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
ทำไมนิสัยเห่าอ่ะแดง
ติดไงติดใจงานไงได้เห่าที่งาน
หืม
ป่าป่าเที่ยวกัน กางเกงพี่ปีไม่ได้ใส่เดี๋ยวใส่ตอน ไปที่ทะเลนะคะ ไปออกจากลิฟต์ไป
เดี๋ยวไปลูกมา
อย่าโดนพี่เขานะไป มานี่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 ไป เก่งมาก ขึ้นรถ